สวัสดีครับ พวกเรา Three Man Down และ HAVAL JOLION จากจุดเริ่มต้นจนก้าวมาเป็นศิลปินอาชีพนะครับ พวกเราก็คือวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับที่ชอบความท้าทายฮะพวกเราเนี่ยกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดนะครับ ความตื่นเต้นระหว่างทางในการใช้ชีวิตเนี่ยมันปลุกเร้า passion ในการใช้ชีวิตของพวกเราครับ เพราะงั้นเราเลยใส่พลังอย่างเต็มที่ครับเพื่อพุ่งไปสู่เป้าหมาย ชีวิตมันคือการเรียนรู้ครับ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่ว่าเราจะเดินไปในเส้นทางไหน มันคือเส้นทางของพวกเราจริง ๆ ครับ และหนึ่งสิ่งที่พวกเราให้ความสำคัญมากนะครับ ก็คือเพื่อนร่วมทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแฟนเพลง เพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรอบข้างนะครับ หรือแม้แต่เพื่อนซี้ที่มี passion ของพวกเราคนนี้ครับ HAVAL JOLION เขาเข้ามาเติมเต็ม passion ของพวกเราครับ และทำให้การเดินทางของพวกเราเนี่ยสนุกและเร้าใจขึ้นไปอีกครับ
เรื่องราวการเดินทางของวง Three Man Down นะครับ ถ้าให้ย้อนกลับไปเนี่ยน่าจะต้องเล่ากันหลายซีซั่นเลยครับ เพราะว่ามันมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะมากๆครับ พวกเราเนี่ยกว่าจะหาจุดร่วมที่เป็นจุดเดียวกันได้เนี่ยก็ต้องผ่านอะไรมาหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน เรื่องการเรียนที่แต่ละคนเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันครับ แต่ในการเดินทางนะครับก็มีความสนุกเกิดขึ้นนะครับ แม้จะมีขรุขระบ้าง แต่ว่าก็มีความตื่นเต้นเกิดขึ้นมากมายตลอดทางครับ ถึงแม้ว่าพวกเราทั้ง สี่ คนเนี่ยจะมีไลฟ์สไตล์แตกต่างกัน แต่ว่าพวกเราเนี่ยเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่วิ่งตามความฝัน แล้วก็อยากใส่ไปให้สุดครับ เราก็เลยมุ่งมั่นมากครับกับเส้นทางสายดนตรีนี้ครับ
ช่วยตอบหน่อยได้ไหมว่าเธอไม่มีใคร
ในทุกๆเป้าหมายเราจะตั้ง road map ให้กับตัวเราเองนะครับ ใครทำอะไรใช้เวลาเท่าไหร่ เพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายได้จริง ๆ นะครับ ตอนนี้เราควรเร่งหรือว่าเราควรชิลเพื่อที่เราจะได้สนุกกับสิ่งที่เราเจอระหว่างทางได้ครับ เพราะการไปให้ถึงเป้าหมายของเราไม่ใช่แค่เรื่องระยะทางนะครับ แต่เป็นความกล้าที่จะคิดนอกกรอบ และแสดงพลังออกมาระหว่างทาง พวกเราสี่คนเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่แพ้เป้าหมายที่ชัดเจน ก็คือการแสดงพลังและสปิริตของทุกคนในวงครับ ที่จะทำให้เราเร่งไปถึงเป้าหมายได้เร็วกว่าเดิม ด้วยสัญชาตญาณวัยรุ่นที่เรามี เหมือน HAVAL JOLION ที่บอกกับเราว่า rise up your spirit ให้เราปลุกเร้าตัวเองและออกไปเต็มที่กับชีวิต
ครับเกมเมอร์ตัวจริงอย่างพวกเราก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วฮะต้องเล่นเกมเป็นงานอดิเรกครับผมจริงๆการเล่นเกมเนี่ยเราชอบตรงที่ว่ามันพาพวกเราไปถึงจุดหมายเดียวกันครับผมการชนะก็ชนะไปด้วยกันหรือว่าถ้าเราแพ้เราก็เริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันฮะ support กันไปเรื่อยๆช่วยเหลือกันไปเรื่อยๆแบบนี้ครับเขาเรียกว่ามีสปิริตร่วมกัน กับอีกเรื่องหนึ่งครับจริงๆแล้วพวกเราเป็นวงที่ชอบเดินทางมากครับถึงแม้ว่าหลายๆคนจะบอกว่าพวกเรากินนอนเติบโตบนรถก็เหอะแต่ว่าการที่เราเปิดประตูรถออกไปแล้วเราได้เจอสิ่งใหม่ๆได้เจอสถานที่ใหม่ๆมันก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นสำหรับพวกเราอยู่เหมือนกันครับผมเล็กสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือรถที่พาเราไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยนะครับครับพวกเราเลือก HAVAL JOLION คันนี้ครับเป็นเพื่อนร่วมเดินทางไปกับเราครับผม
พวกเรา Three Man Down นะครับก็เชื่อว่าชีวิตวัยรุ่นนะครับมันมีแค่ครั้งเดียวนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยก็ไปให้สุดนะครับลุยให้สุดทางนะครับผม Rise up your spirit และไปให้ถึงเป้าหมายนะครับอย่างที่พวกเราได้ตั้งใจไว้
ครับผมแล้วก็เรื่องราวระหว่างพวกเรา Three Man Down นะครับ
และ HAVAL JOLION
เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับยังมีกิจกรรมสนุกๆหรือแบบเรื่องราวน่าตื่นเต้นอีกมากมายนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม
ให้เธอนั้นเดินข้างๆบนทางที่ไปด้วยกันถึงแม้ว่าเราจะขวางแต่เธอก็ยังซบฉันอย่าปล่อยให้ฉันต้องเพ้อลำพังถ้าไม่ใช่ฝันก็คงจะดี